จนกระทั่งว่าพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่คนต่างๆเหล่านั้นเรียกร้องเชิญชวน โดยที่โลโก้ของเขานั่นคือเขาเอา รุ้งมาเป็นโลโก้แสดงถึงความหลากหลาย ไอ้ความหลากหลายเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย หากสมมุติว่าความหลากหลายต่างๆเหล่านั้นมันอยู่บนฐานของความเป็นอิสลาม หมายความว่าถ้าทำไปแล้วมันไม่ได้ผิดหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ประการใด ถ้ามันไม่ไปขัดแย้งกับหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม คุณจะให้ลูกของคุณนั้นเรียนโรงเรียนนั้น จะให้ลูกของคุณเรียนโรงเรียนนี้ เอาว่ากันไปครับนี่คือความหลากหลายเช่นเดียวกัน เรียนโรงเรียนศาสนาบางคนบอกเอาโรงเรียนนั้นดีที่สุดบางคนบอกโรงเรียนนี้ดีที่สุดเอาเถอะครับพี่น้องจะเรียนโรงเรียนไหนมันก็ไม่ใช่ปัญหา อยากจะกินข้าวแบบไหนอย่างไรบางคนนี่ชอบกินข้าวกับของทอด บางคนชอบกินข้าวกับแกง บางคนชอบกินข้าวกับน้ำพริก ยิ่งในเดือนรอมฎอนนี่ถ้ามีน้ำพริกแล้วก็ฉันนี่กินล่อนเลยบางคนว่างั้น อันนี้มันคือความหลากหลายที่มันไม่ได้ขัดแย้งกับหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม แต่ถ้าหากว่าความขัดแย้งที่มันขัดกับหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามมันเกิดขึ้น แน่นอนที่สุดแล้วครับว่า เรามีหน้าที่ที่จะปกป้องเรามีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจงแถลงไข ถึงหุกกลมต่างๆเหล่านั้นว่าหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร พี่น้องครับ มีเยาวชนมุสลิมไม่น้อยนะครับ ที่เข้าไปร่วมกับกระบวนการแบบนี้ ไอ้กระบวนการแบบเนี้ยเราโฟกัสหรือว่าพุ่งเป้าไปที่ความหลากหลายที่เขากำลังจะบอกกับสังคมว่าคุณจะเป็นมุสลิมแบบไหนก็แล้วแต่ ขอให้เป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นก็พอ โดยที่คนออกมาพูดในพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับเป็นคนที่มีจิตใจที่เบี่ยงเบนไปทาง อีกเพศหนึ่งแล้วอันเนื่องมาจากว่าสภาพของเขานั้นเกิดมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เขาเป็นผู้ชาย แต่ด้วยกับน้ำเสียงด้วยกับอากัปกิริยาด้วยกับใบหน้าของเขา ที่มันออกมาเนี่ยมันกำลังจะบอกว่า เขาไม่ต้องการที่จะเป็นตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกำหนดเขาขึ้นมาบนโลกดุนยาแห่งนี้เขาไม่พอใจ ต้องบอกนะครับว่านี่คือการไม่พอใจของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะสิ่งนี้เป็นความผิด อัลลอฮฺตะอาลาโกรธ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งคนประเภทนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมล่ะสาปแช่ง ทำไมอัลลอฮฺละนะ ก็อันเนื่องมาจากคนต่างๆเหล่านี้ที่เปลี่ยนแปลงสภาพของตนเองนั้นนั่นหมายความว่าเขาไม่พอใจในการสรรสร้างของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นคิ้วไม่ว่าจะเป็นใบหน้าน้ำเสียง หรือแม้กระทั่งร้ายแรงไปกว่านั้นเปลี่ยนเพศครับแปลงเพศ เอาสิ่งที่มีอยู่นั้นออกไป ทำใหม่ขึ้นมา ผมบอกก่อนนะครับว่ารุ้งนะมันไม่ได้ผิด สีต่างๆมันไม่ได้ผิดแต่มันผิดที่คนนะไปเชื่อ ถ้าหากเรามีความคิดว่าทุกวันนี้เราต้องเปิดกว้างในเรื่องราวของเพศสภาพเราต้องเปิดกว้างในเรื่องราวของหลักความเชื่อเราต้องเปิดกว้างในเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายย้ำนะครับ ว่าถ้าหากว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้ขัดแย้งกับหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามพี่น้องมีเสรีภาพในการที่จะกระทำเชิญเถอะครับ แต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันผิดตามหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม เราก็ต้องชี้แจงและบอกว่าสิ่งนั้นมันฮารามสิ่งนั้นมันผิดด้วยกับตัวบทหลักฐาน1 2 3 4พี่น้องทราบไหมครับว่าทำไมถึงผิด 1ในเรื่องราวของหลักความเชื่อในเรื่องราวของกอดอกอดะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสาปแช่ง มลาอิกะฮ์จะสาปแช่ง คนที่เขานั้น ไม่พอใจในการที่เกิดมาเป็นลูกคนนั้นเกิดมาเป็นลูกคนนี้ แล้วพอเวลาไม่พอใจเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ก็ไปพูดกับคนนู้นไปพูดกับสังคมไปพูดกับคนนี้ไปพูดกับคนนั้นว่าฉัน ไม่ใช่ลูกของท่าน ฉัน ไม่ได้มีพ่อชื่อนี้ฉันไม่ได้มีแม่ชื่อนี้ การพูดแบบนี้กำลังแสดงถึงอะไร การพูดแบบนี้กำลังแสดงว่าคุณไม่เคารพคุณไม่เชื่อ ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้คุณนั้นเกิดมาบนโลกดุนยาแห่งนี้เป็นลูกของใครก็แล้วแต่คุณไม่พอใจ เพราะอย่าลืมนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดแล้วว่ามนุษย์คนนี้จะต้องอยู่ประเทศนี้มนุษย์คนนี้จะต้องไปเป็นลูกของคนนี้มนุษย์คนนี้จะต้องไปเป็นลูกของคนนั้นเพศสภาพจะต้องเป็นแบบนี้ นี่คือการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าหากว่าเขาไม่พอใจในการสรรสร้างของอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเขาไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในประการที่สองแล้วเขาไปเปลี่ยนในสภาพต่างๆเหล่านั้นเช่นพี่น้อง การโกนคิ้วนะครับ ต่อให้เป็นมุสลิมะต่อให้เป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ ผู้ชายก็ทำไม่ได้ผู้หญิงก็ทำไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงสภาพที่อยู่บนใบหน้า บางคนมีคำถามบอกว่าอาจารย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำไปแล้วมันเกิดความสวยงามพี่น้องครับด้วยความเคารพ ไอ้หลักเนี่ยนะมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่อยู่กับท่านนั้นมันเกิดอันตราย พี่น้องทราบไหมครับ คนที่เป็น ปากแหว่ง ด้วยกับการเกิดขึ้นมา บางทีบางครั้งเนี่ยเขาอยู่ดีๆน้ำลายเขาไหล บางทีบางครั้งเชื้อโรคมันเข้าทางริมฝีปากของเขา ถ้าสมมุติว่าเราไปหาแพทย์ไปหาหมอหมอศัลยกรรม ชี้แจงบอกกล่าวว่าหรือวินิจฉัยว่าคุณเนี่ยต้องทำศัลยกรรมนะ ถ้าพูดตามสไตล์คนต่างศาสนิกเขาก็จะบอกว่าทำให้ดูดี แต่ประการต่อมานั่นคือการรักษาสิ่งที่มันจะเข้าไป ในปากหรือสิ่งที่มันออกมาจากปาก ไอ้นี่เป็นการรักษาทำศัลยกรรมเพื่อการรักษามันไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับ คนเป็นมะเร็งนี่ตัดเต้านมออกนั่นคือความจำเป็น และโดยเฉพาะปัจจุบันนี้คนเป็นมะเร็งเยอะนะครับพี่น้อง ไอ้ตัดเต้านมออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่พอใจแต่นั่นคือการความจำเป็นที่เขาจำเป็นที่จะต้องตัดเพราะเขาเป็นมะเร็ง มะเร็งที่ลูกอัณฑะ ต้องตัดออก ต้องตกต้องแต่งไอ้แบบนี้มันไม่มีปัญหาเพราะมันคือการรักษา แต่ถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งไปกันคิ้วไปเปลี่ยนแปลงจมูกทำให้มันโด่งขึ้นมา อันเนื่องมาจากต้องการตามใจตนเองเพื่อให้มันดูดีไอ้แบบนี้ฮารามนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งไม่ได้ ไม่ได้นะครับพี่น้องแม้กระทั่งต่อผมนะครับต่อผม นี่ก็ฮารามเช่นเดียวกันเพราะเราไปเปลี่ยนแปลงไงล่ะ เราไม่ชอบ สิ่งที่มีอยู่กับเราเราไม่พอใจเราจึงไปเติมไปแต่งไอ้แบบนี้ไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่ง และพี่น้องรู้ไหมครับ ในวันกิยามะห์จะมีบุคคลที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมิทรงพูดคุยกับเขา ไม่มองเขา นัยยะของหะดีษบทนี้ไม่ใช่ว่าไม่คุยจริงๆไม่ใช่คุยนะคุยอะแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มองจริงๆไม่ใช่คือมองนะมอง แต่คุยอย่างโกรธมองอย่างโกรธหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ จะทอดพระเนตรดูปวงบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดทุกคน และจะทรงพูดคุยตัดสินคดีความพิพากษากับบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคน ถ้าเป็นคนดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะบอกกับมาลาอิกะห์เอาเขาเข้าสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ของข้า แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกหลายสำนวนครับ คว่ำหน้าพวกมันลากลงเหวนรกโยนพวกมันโยนลงเหวนรกมีหลายสำนวนครับ และการพูดคุยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคนแบบเนี้ยคนที่ไปเปลี่ยนแปลงเพศสภาพตัวเองเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่คุยกับเขาไอ้คำว่าไม่คุยน่ะไม่ใช่นะครับคือคุยแต่คุยอย่างโกรธ ที่บอกว่าไม่มองนะไม่ใช่ว่าไม่มองจริงๆคือมองแต่มองอย่างโกรธสายตาอย่างโกรธ หนึ่งจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นคือการที่ผู้ชายไปเลียนแบบผู้หญิง และผู้หญิงไปเลียนแบบผู้ชาย เราคุยกันถึงผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงและไม่ใช่ว่าผู้ชายไปเลียนแบบผู้หญิงอย่างเดียวผู้หญิงไปเลียนแบบผู้ชายก็เช่นเดียวกันครับ นี่คือฮุกกลมที่มาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่านบีบอกแบบนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะสาปแช่งคนที่เปลี่ยนแปลงสภาพไม่พอใจในสิ่งที่อยู่กับตนเอง ในกรณีที่เกิดมามีอย่างนี้มีอย่างนี้ อวัยวะครบ32ดีอะไรดีแต่ไปเปลี่ยนแปลงสภาพไม่พอใจ ถ้าไม่พอใจพึงทราบเอาไว้อัลลอฮฺสาปแช่งท่าน และผู้หญิงไปเลียนแบบผู้ชายผู้ชายไปเลียนแบบผู้หญิงนั่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งเช่นเดียวกันครับอัลลอฮฺไม่คุยกับเขาอัลลอฮฺไม่มองเขาในวันกิยามะห์ นี่คือฮุกกลมที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนบอกว่าการเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นเขาไม่ดี พี่น้องครับจะดีได้ยังไงครับในเมื่อไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ จะดีได้ยังไงครับ ผมยกกรณีตัวอย่าง เรามีลูก เราบอกลูกของเรานี่ดีครับทำไมอ่ะสิ้นเดือนมาก็ให้เงินสิ้นเดือนมาสิ้นเดือนมาก็ให้นู่นให้นี่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้กับพ่อให้กับแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อกับข้าวเข้าบ้าน แต่พี่น้องครับด้วยความเคารพไม่เคยละหมาด เดือนรอมฎอนไม่เคยถือศีลอดหรืออาจจะถือศีลอดบ้างไม่ถือศีลอดบ้าง ไอตอนไม่ถือศีลอดนั้นเขาบอกว่าวันนี้ไม่ไหวเพียงแค่คำพูดนี้ ปลุกละหมาดขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างไอ้วันที่ไม่ขึ้นบอกว่าไม่ไหวยอมละหมาดเถอะ ด้วยกับคำพูดแบบนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายเขาปฏิบัติดีกับเราให้เงินเราดูแลเราทุกสิ่งทุกอย่างแต่กับอัลลอฮ์เขาทำแบบนี้พี่น้องว่าดีไหมอะครับ ละหมาดไม่เอาถือศีลอดไม่เอา ไม่รู้จักทิศกิบลัตแบบนี้ดีไหมครับพี่น้อง แบบนี้คือคนไม่ดีนะครับตามหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามนี่คือคนไม่ดีพี่น้องจำเอาไว้ และบางคนบอกว่าอย่ามาตัดสินกันทำไมอ่ะเพราะว่าเขายังเป็นคนดีของสังคมเลยเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายฝ่าฝืนฮุกกลมของอัลลอฮ์นะดีหรือไม่ดี เขาบอกว่าตัวเขาเองก็อ่านกุรอาน ตัวเขาเองก็ถือศีลอด อ่านกุรอานเอาท่านได้กับท่านครับไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด ถือศีลอดท่านได้กับตัวของท่านครับเพราะท่านไม่ได้ปฏิเสธในฮุกกลมนั้นไงล่ะ แต่ถามว่าฮุกกลมที่ท่านปฏิเสธในอยู่ในไหนอยู่ในกุรอานหรือเปล่าอยู่ในหะดีษหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าท่านปฏิเสธขึ้นมาหมายความว่า เขาไม่ยอมรับในฮุกกลมต่างๆเหล่านี้ไม่เชื่อว่าเป็นคำพูดของท่านนบีจริงๆไม่ยอมรับว่านี่เป็นคำพูดของท่านนบีจริงๆฝ่าฝืนพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายด้วยความเคารพนะครับฮุกกลมนะถึงขั้นมุรตัดนะครับสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมอันเนื่องมาจากปฏิเสธหะดีษของท่านนบีและหะดีษของท่านนบีนั้นเป็นวะฮีที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับคนหนึ่งเชื่อในฮุกกลมแต่ใจมันยอมรับไม่ได้ไอ้แบบนี้ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าไม่เชื่อในฮุกกลมนี่สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ละหมาดไม่มีหรอกในศาสนาอิสลาม ฮัจญ์ไม่มีหรอกในศาสนาอิสลามแต่งเติมกันขึ้นมาเอง ถือศีลอดไม่มีหรอกในศาสนาอิสลามแต่งเติมกันขึ้นมาเอง ฮุกกลมในการแปลงเพศฮุกกลมในการเปลี่ยนแปลงสภาพเพศไม่มีหรอกในศาสนาอิสลามแต่งเติมกันขึ้นมาเองพี่น้องครับถ้าแบบนี้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม แต่ถ้าสมมุติว่าเอาละเขายอมรับว่านี่คือสิ่งที่เขาทำผิด เขายอมรับว่าเขาผิดจริงๆเอาไอ้แบบนี้ก็ว่ากันไปนั่นคือการที่เขาทำบาปใหญ่แต่ถามว่าสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือยังยังครับ เพราะฉะนั้น เราจะยอมนะครับพี่น้อง ให้คนที่เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เชื่อในท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะลูกหลานของเราทำในสิ่งที่มันผิดพลาด เอาละครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายบางคนบอกว่าหัวจิตหัวใจคนนะมันครอบคลุมกันไม่ได้ก็จริงครับ แต่ท่านบอกหรือยัง ท่านเตือนหรือยัง ถ้าท่านบอกท่านเตือนนั่นบาปไม่ถึงตัวของท่าน แต่ถ้าท่านวันนี้ท่านบอกว่าปล่อยมันไปเถอะ มันก็ไม่ใช่คนขี้เหล้า มันก็ไม่ได้ไปขโมยของของใคร ไอ้แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องชี้แจงในฮุกกลมหลักเกณฑ์หลักการที่มาจากศาสนาอิสลามปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสังคมปัจจุบันนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่า อินนะอัควฟมาอะคาฟุอะลาอุมมะตีอามัลกอมิลูตินนบีบอกว่าสิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุด จากอุมมะห์ของฉันนบีกลัวหลายอย่างนะครับอิหม่ามหลงผิดนบีก็กลัวดัจญาลก็กลัวว่าจะ เกิดขึ้นกับอุมมะห์ของประชาชาติของอัลอิสลาม และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีกลัวนั่นคือพฤติกรรมของกลุ่มชนนบีลูตอะลัยฮิสสลาม พฤติกรรม นั่นคือพฤติกรรมที่ว่าชายรักชายนบีกลัว กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ถามว่าการที่นบีกลัวน่ะมันจะไม่เกิดขึ้นเหรอมันเกิดขึ้นครับแต่นี่คือสิ่งที่นบีกลัว เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง วันนี้เราก็ต้องแก้ครับ เอาละเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเขามีสิทธิ์ที่จะบอกบางทีมีมุสลิมของเราไปร่วมกับเขาด้วยปฏิเสธไม่ได้ก็มีจริงๆแต่เราในฐานะที่เราเป็นคนรู้มากรู้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง เราก็มีวิธีการเราก็มีการบอกกล่าวว่าสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องหน้าที่ของพวกเราคือการปกป้อง หน้าที่ของพวกเราคือการปกป้องครับบอกกล่าวว่ากุรอานว่าอย่างนี้บอกกล่าวว่าหะดีษว่าอย่างนี้บอกกล่าวว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีตามหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามแล้วถ้าหากว่าเราบอกแล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่าบาปต่างๆได้หมดจากเราไปแล้วหมายความว่าสิ้นจากเราไปแล้วไอ้เรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ พ้นจากเราไปแล้วแต่ถ้าเราไม่บอกเราอยู่เฉย ปล่อยมันไปเถอะ อย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่คนที่ไปขโมยของของใครปล่อยมันไปเถอะอย่างน้อยๆมันก็ยังเป็นคนดี แบบนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ด้วยกับสังคมที่ มีอะไรหลายต่อหลายอย่างที่เกิดขึ้น บนโลกดุนยาแห่งนี้เราก็ต้องขอดุอา ว่าให้คนต่างๆเหล่านั้นความคิดต่างๆเหล่านั้นพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้น ให้หมดไปด้วยกับการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอดุอาให้เยาวชนขอดุอาให้ มุสลิม พวกเรานั้นให้กลับมาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา